ทำอะไรคะ
หั่นหมู
หั่นหมูทำอะไรคะ
หั่นทิ้ง
หั่นทิ้งเหรอคะ หั่นทำอะไรคะ
นี่มีดญี่ปุ่นเหรอเนี่ย
โปรปรุง แต่เวลาแม่ทำแม่ใส่น้ำมะนาวหรือน้ำมะขามก็ได้แล้วแต่ แล้วก็น้ำปลา ชูรส
มะนาวร่วง
มะนาวเลยมะขาม
มะขามร่วงเออ
น้ำปลา
ใส่ชูรส
ผงวิเศษต้องใส่ค่ะ
ใส่ไปเลยใช่ไหม
ใส่เลยค่ะก็ทำไมไม่เอากระบวยนี้ล่ะ
ไม่ถนัด
ไม่ได้ต้องกระบวยนี้
ทำไม แกกินได้แล้วนะมันแบ่งอะไร
หยุดต้องไปนั่งเกียร์ ค่ะอันทำไมไม่เอากระบวยนี้อะไม่ถนัดถนัดอันยาว สารพีเขาไม่ถนัดเขาถนัดตะหลิว
เอาดิ ตายเลยมัน
ให้หม้อมันร้อนถึงได้เนาะโอ้เชฟใจร้อน
ตะหลิวมันเต็มมันกินหมูบ่ได้มันต้อง
เอ๊ะ
แล้วถนัดแล้วเอา
ต้องสุกไหม
นิดนึง
ไม่ขนาดไหนแดงแดงมีเดียมหรือขาวเลย มันน่าจะนานแล้วอะ หมูกระจกหมูกระจกพื้น อันนู้นคนโทษเลย อะไรนะ ปรุงด้วยอะไรต่อคะ
กล้องที่อยู่กล้อง ออฟฟิศนี่มัน สว่างแจ่มกว่าไอ้กล้องข้างนอกนี่วะ
ใส่ใส่ใส่แล้วก็นี่ข้าวคั่ว โอ้ยแล้วเอาไปเอาอะ ว่าแล้ว
<laughs>
อยากกินแจ๊บแจ๊บ
แจ๊ค โจน้องแจ๊คแจ๊คเหรอโจมาลองแจ๊คแจ๊ค
โห
แจ๊ค
เปรี้ยวยัง
อันนั้นกล่องมาแจ็คมันมาแลกไปเหรอ
กล่องอะไร
เนี่ย
เออ
ไหน
โจน้องแจ๊คแจ๊ค
โหพ่อมันจะเปรี้ยว
90 แล้วถอดได้ อ้าว
หืม
โจ๊ะโจ๊ะ
โอ้โห เสด็จเลยครับผม
โจ๊ะโจ๊ะ
กระดกแน่ สองซีกนี้เข้าไป
โจ๊ะ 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 อ่า เฮ้ยอาจุทำอะไร ทำอะไรกัน ทำอะไรมามัมคะ อะไรมามัมคะ
โอ้ย
อืม ช้อนมาด้วย เอาช้อนมาด้วยค่ะ ฝีมือลูกเขย ตั้งแต่เป็นลูกเขยมาที่ทำให้กิน อืม
อืม
อร่อยอร่อย
ดูหน้ายี่หวาดิ อร่อยไหมยี่หวา อร่อยไหม อร่อยไหม ชิมฝีมือตัวเองค่ะ โอ้โหไม่รอกล้องเลย อร่อย
ใช่ปะ
ชิมค่ะ
นี่ใครทำ
เริ่ม
ซื้อ
น้อง
ชิม
น้องเขยน้องเขย อ่ะ
ชิมแล้ว ให้คะแนน เดี๋ยวเพิ่งให้อันให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
15
เต็ม
เต็ม10
เพราะ
อร่อยเกิน
อ่ะขอความจริง
กับแกล้มได้
กับแกม
เป็นไง
แต่ไม่เปรี้ยว
ฮะ
เป็นไง
หายแล้ว
ไม่เปรี้ยวเหรอ
เป็นไง
ลูกแม่ว่ามันเปรี้ยวโพดเลย
มันเปรี้ยวโพด
อ่ะกินอีกคำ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 
มันได้อีกซี่หนึ่งอ่ะ
อีกคำอีกคำ
กับแกล้ม ไม่เปรี้ยว
เห็นไหม
แม่
กูกินเปรี้ยวแล้วนะ เปรี้ยวแล้วนะ
ถ้าเปรี้ยว ถ้าเปรี้ยวติดเปรี้ยวปะจี้ โหนักเลงจอดขวาง